ถ้าจะเพิ่ม speed ไม้จะเดินทางไปทางของมันนะครับ แต่ตัวจะเดินทางหนีกับไม้ คล้ายกับการดีดผ้าเช็ดหน้า ดีดผ้าเช็ดหน้าแกล้งกันท่านดีดพิว อุ้ยตรงอยู่นะ สองร้อยสี่สิบห้า หลาครับ เดี๋ยวเราเติมระยะกันครับ ของพี่ยิ้มเวลาตีเดิมอ่ะ ไม้เดินทางมาข้างหน้า ตัวก็เดินทางมาข้างหน้า ดันอย่างเดียวไม่แรง ดีดเข้าไปเลย ถ้าสะบัดได้ปุ๊บอย่างเงี้ยมันจะแรงกว่า ความรู้สึกมันจะเป็นสะบัด แต่เวลาตีกอล์ฟมันจะไม่ได้สะบัดที่ข้อมือซะทีเดียว มันจะสะบัดด้วยการเอาตัวหนีออกมา ไม้กอล์ฟมันจะเดินทางไป แล้วตัวจะเดินทางกลับให้กับไม้กอล์ฟครับ ถ้าจะเพิ่มระยะยังไงต้องหาวิธีการแยกตัวออกจากไม้ครับ เพราะฉะนั้นไม้มันจะเดินทางลงลงลงไปหาลูกกอล์ฟ ช่วงใกล้ๆลูกตัวจะเดินทางสวนกลับมานะครับ ตัวแยกพี่ยิ้มจับ feeling นี้ไว้นะ หน้าอกชี้ลูกแต่หนีออกจากลูก ลองเลยครับ แยกตัวออกจากไม้ครับพี่ยิ้มโอ้โหสวยมากครับ เออแยกตัวออกจากไม้โอ้โหแยกเป็นแล้วครับพี่ยิ้มอุ้ยมันจัดฮะโอ้โหพี่ยิ้มสองร้อยแปดสิบแปดหลาตรงเป๊ะเลยครับ
นี่ของแท้ครับ
ของแท้เลยอ่ะ สุดยอดครับผม